สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของ Windows 11 เกี่ยวกับวิธีการตั้งค่าหน้าจอไม่ให้ดับสำหรับ Windows 11 การตั้งหน้าจอไม่ให้ดับ ก็จะตั้งค่าได้คล้ายๆกับ Windows สิบ โดยการไปที่ปุ่ม Start เลือก Setting หรือกดปุ่ม Windows บวก I ที่คีย์บอร์ด จากนั้นให้เลือกที่เมนู System คุณจะเห็นเมนูที่เขียนว่า Power คุณจะเห็นเมนูที่เขียนว่า Screen and Sleep ให้คลิกที่มันหนึ่งครั้ง โดยปกติแล้วถ้าเป็นคอมพิวเตอร์แบบ พี ซี คุณจะเห็นเมนูอยู่ สอง เมนู เมนูแรกจะเป็นเมนูที่ไม่ให้หน้าจอดับ หลังจากเราไม่ได้ใช้งาน คุณสามารถจะตั้งค่าตรงนี้ได้ ไม่ให้หน้าจอดับตรงนี้หมายถึงว่าดับที่หน้าจออย่างเดียว เมื่อคุณขยับเมาส์มันจะตื่นขึ้นมาทันที ก็คือ turn off my screen แค่ปิดหน้าจออย่างเดียว แต่ว่าเมนูที่สองเนี่ยจะเป็นการเข้าสู่โหมด sleep นะฮะ ก็คือทำให้คอมพิวเตอร์มันหลับ ซึ่งมันจะประหยัดพลังงานกว่า และมันก็จะตื่นได้ยากกว่าอะไรประมาณแบบนี้ถ้าสมมติว่าคุณต้องการที่จะให้มันไม่หลับเลยทั้งคู่ คุณสามารถตั้งค่าตรงนี้ให้เป็น never ได้ทั้งคู่นะฮะ อันนี้คือ สอง เมนูหลักๆ แต่ว่าใครที่ใช้งานโน้ตบุ๊กที่มีแบตเตอรี่อยู่ คุณอาจจะเจอเมนูตรงนี้เป็น สี่ เมนูนะฮะ ก็คือมันจะมีที่เขียนว่า when plug กับ when unplug ก็คือประมาณว่าเมื่อคุณเสียบปลั๊กกับคุณไม่ได้เสียบปลั๊ก เพราะโน้ตบุ๊กมันมีแบตเตอรี่นึกภาพออกไหมครับ มันจะต้องมีการตั้งค่าที่แตกต่างออกไป อันนี้คือแล้วแต่คุณว่าคุณจะตั้งค่าเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กมันจะมีอยู่ สี่ เมนู ก็คือเอาเมนูในแต่ละเมนูมาแตกออกเป็น unplug นะฮะ ประมาณแบบนี้ถ้าคุณเป็นโน้ตบุ๊ก ก็คือตั้งค่าแค่นี้เองไม่มีอะไร โดยปกติแล้วคนใช้งานทั่วๆไปก็จะตั้งค่าพักหน้าจอไว้อะไรประมาณแบบนี้สัก สามสิบ นาที แล้วก็ตั้ง sleep ไว้ไม่ให้มัน sleep หรือคุณอยากจะตั้งค่าแบบไหนก็แล้วแต่คุณ แต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะตั้งค่าคอมพิวเตอร์เอาไว้สำหรับดูหนัง ซึ่งเวลาปกติแล้วเวลาคุณดูหนังเนี่ยคุณอาจจะมีจอคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ แล้วคุณก็ไปนั่งดูที่โซฟา หนังอาจจะยาวประมาณ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง คุณอาจจะตั้งตรงนี้เป็น never เลยก็ได้ เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้งานหน้าจอเนี่ยมันอาจจะทำให้หน้าจอคุณดับได้ คุณก็อาจจะต้องมาตั้งค่าไม่ให้มันดับได้ จริงมันก็ตั้งค่าแค่นี้เอง สองเมนูใหญ่ๆนะฮะ อันนี้คือวิธีการตั้งค่าเกี่ยวกับการตั้งค่าหน้าจอไม่ให้ดับของ Windows 11 มันก็จะไม่ค่อยแตกต่างจาก Windows สิบ เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าเมนูการเข้าอาจจะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ ซึ่งหลายคนอาจจะมองไม่เห็นเท่านั้นเอง สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ติดปัญหาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติม ก็ลองคอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิป ถ้าผมว่าง หรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ